ค่ะก็เราเรียน infinitive with to กันไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาเรียน infinitive without to กัน infinitive without to มีลักษณะเป็นอย่างไร มีการย้ำกันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะว่ามันคือ verb ช่องหนึ่งธรรมดาทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพูดถึง verb ที่แปลว่าไป มันก็คือ go ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องผันอะไรเลย ไม่ต้องเติม es ด้วย ถ้าพูดถึง verb ที่แปลว่ากินล่ะ มันก็จะเป็นกินภาษาอังกฤษคือ eat แค่นี้ไม่ต้องเป็น ate ไม่ต้องเป็น will eat หรือว่า eat เติม s ต้องเลย infinitive without to คือไม่ต้องทำอะไรเลย ยากขึ้นมาอีกหน่อยที่เราอาจจะเจอใน โทอิค เช่นคำว่า propose ซึ่งแปลว่าเสนอ จริงๆมันแปลว่าขอแต่งงานก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วในข้อสอบ โทอิค เขาก็เอาไว้ใช้ในความหมายที่ว่าเสนอซะมากกว่า หรือว่าคำว่า reschedule ยากขึ้นไปอีก คำนี้ออกโทอิคบ่อยมาก เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเปลี่ยนกำหนดการ คือเราอาจจะตกลงกันไปแล้วว่าเราจะเจอกันประชุมกันในวันพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเช้า แต่ว่า เอ๊ะ มีงานด่วนเข้ามา เราไปเจอกันพรุ่งนี้บ่ายดีกว่า ถ้าอย่างนี้เราต้อง reschedule ก็คือเปลี่ยนกำหนดการนั่นเอง บางคนอาจจะเคยได้ยินคนอังกฤษพูดว่า reschedule ไม่ผิดนะคะ ก็คือเป็นสำเนียงอังกฤษ ถ้าสำเนียงอเมริกัน ซึ่ง toeic listening จะได้ยินส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสำเนียงอเมริกัน ก็จะได้ยิน reschedule หรือ reschedule หรือ reschedule ประมาณนี้ได้หมดเลย มันออกเสียงได้หลายแบบมากคำนี้ก็ให้รู้ไว้นะ คือ infinitive without to นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้แหละ คือไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเติมอะไรไว้ข้างหน้า ไม่ต้องเติมอะไรไว้ข้างหลัง ต่อให้มันเป็นเรื่องในอดีต อนาคต ปัจจุบัน มันก็จะเป็นรูปนี้ตลอด คนที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ คือ verb แท้ที่อยู่ข้างหน้ามัน verb แท้ที่อยู่ข้างหน้ามัน เช่นคำว่าอะไรบ้าง มาดูกัน ทีนี้มาดู verb แท้ที่ต้องการ infinitive without to กัน ก็จะมีคำว่า hear see feel let make watch help อันนี้พี่เล็กจะไม่ถามทุกคนเลยนะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เพราะมันมีน้อย อยากจะให้ท่องให้ได้กันไปเลย infinitive with to กับ gerund เนี่ยมันเยอะมากคือ verb ที่เหลือ เพราะฉะนั้นคือมันอาจจะอาศัยความเคยชินในการใช้งาน ถ้าใช้บ่อยก็จะจำได้ หรือว่าใครที่อยากจะทำได้คะแนนเต็มก็ต้องท่อง ส่วนอันนี้มันมีน้อยให้จำให้ได้ไปเลย มีแค่นี้เอง hear see feel let make watch help แล้วก็ would rather had better พวกนี้ไม่ใช่ infinitive with to แต่ว่าพวกนี้ไม่ใช่ infinitive without to นะคะ แต่ว่าพวกนี้ infinitive without to จะต้องตามด้วย verb พวกนี้ หมายความว่าอะไร เมื่อกี้เรามีคำว่า reschedule ใช่ไหมคะ เราจะไม่ใช้คำว่า help to reschedule หรือว่า help rescheduling เราจะใช้คำว่า help reschedule ไปได้เลย คือช่วยเปลี่ยนกำหนดการ ถ้าอยากจะบอกว่ายาตัวนี้ช่วยระงับความเจ็บปวด This medicine helps reduce pain reduce ก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะตามหลัง verb พวกนี้ บอกว่าให้จำให้ได้ทำยังไงดีล่ะ พี่เล็กนึกถึงเพลง A B C นะ เพราะว่าทุกคนร้องได้อยู่แล้ว A B C D E F G H I J K L M N O P ทำนองประมาณนี้นะ เราเอามาใส่กับคำตรงนี้ได้ไหมขึ้นต้นนะ Hear see feel let make watch help นี่คือประโยคแรก เสร็จแล้วก็ร้องต่อว่า would rather และ had better would rather และ had better เสร็จแล้วก็ต่อตรงนี้ให้อีกนิดนึง เราจะได้จำได้ว่าเราร้องเรื่องอะไรอยู่ Infinitive without to จะต้องตามด้วย verb พวกนี้ พี่จะร้องแบบทั้งหมดให้ฟังอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวให้เราร้องกันนะ Hear see feel let make watch help would rather และ had better Infinitive without to จะต้องตามด้วย verb พวกนี้ อันนี้มีแค่นี้จริงๆ มีกี่ตัวเองเนี่ย นับนะ เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัว ที่จะต้องตามด้วย infinitive without to พี่เล็กจะยกตัวอย่างให้สักอันหนึ่ง เอาคำว่า let ละกัน let ก็เจอบ่อย เช่น เพลงของ Frozen เคยฟังไหม Let it go let it go let it go เราจะเห็นว่าเขาใช้ verb แท้อยู่ตรงนี้ โดยที่ไม่มีประธานไม่เป็นไร เพราะมันเป็นประโยคที่เหมือนกับว่า เป็นการขอร้องหรือว่าเป็นประโยคคำสั่งว่าปล่อยมันไปเถอะ นี่คือ verb แท้อยู่ตรงนี้ verb แท้ ส่วนตรงนี้มันคือ infinitive without to ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องในอนาคต ฉันจะปล่อยมันไป ต้องเติม will ไว้หน้า let I will let it go แต่ go จะไม่เปลี่ยนแปลง มันจะไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เพราะมันคือ infinitive without to มีลักษณะแค่นี้เอง คือเป็น verb ช่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นจากเพลงนะเราจะรู้เลยว่าตรงนี้คือ infinitive without to ขอเขียนย่อๆ หรืออีกเพลงหนึ่งเคยได้ยินมาเพลงเก่ามากแล้ว Let me go home ร้องอาจจะไม่เพราะนะคะ แต่ว่าอันนี้เพื่อการจำได้ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นการขอร้อง ขึ้นต้นประโยคจริงๆ L ต้องตัวใหญ่นะ แล้วก็จุด full stop let ตัวนี้เป็น verb แท้ แล้ว go ตัวนี้นะ เป็น infinitive without to ก็จะแปลว่า ปล่อยฉันกลับบ้านเถอะ ขอร้อง ปล่อยฉันกลับบ้านไป มันจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นกับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะเติม s หรือว่าอยากจะเติม will ไว้ข้างหน้า มันจะต้องใช้กับ verb แท้เท่านั้น พวกนี้เป็นแค่ส่วนขยายว่าปล่อยฉัน ปล่อยฉันทำอะไรอ่ะ อ๋อ ปล่อยฉันกลับบ้านไป ปล่อยมันไป ก็ฝากไว้แค่นี้อ่ะ คราวนี้ต้องให้ทุกคนช่วยกันลองละ ได้ไหมช่วยกัน Hear, see, feel, let, make, watch, help, would rather และ had better Infinitive without to จะต้องตามด้วย verb พวกนี้ โอเคค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับ infinitive without to ลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะ เกี่ยวกับเรื่องของ infinitive without to ว่าเราเข้าใจหรือว่าเราจำได้เกี่ยวกับ เก้า ตัวนี้แล้วหรือยังเจอกันใหม่ค่ะ